สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูธรวันนี้เชฟหนุ่มภูธรจะพามาทานเมนู สะเดาน้ำพริกปลาดุกแล้วก็ปลาดุกย่างก็ข้าวหนึ่งจาน พอดียายของน้องแท็กเตอร์เขาฝากมาให้ ก็เลยจะไม่ได้ตำน้ำพริกนี่ซื้อมาร้านประจำเดี๋ยวมาทานกันนะครับ มาครับทานข้าวกับเชฟหนุ่มภูธร สะเดาปลาดุกย่าง แล้วก็ น้ำพริก อร่อยมาก ตักน้ำพริกใส่หน่อยแล้วก็เอาปลาดุกใส่หน่อย รับรองอร่อยมาก ปลาดุกทอด ไม่ใช่ปลาดุกย่าง อร่อยมากครับหรือเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปลง แซ่บ สะเดาครับสดๆเลย ลวกนิดนึง ตามด้วยปลาดุกแล้วก็ตามด้วยน้ำพริก เข้ากันมาก อร่อย ลูดลงไปเลย ตักน้ำพริกใส่หน่อย ตอนแรกว่าจะทานด้วยมือเอามือก็มือ เด็ดมาก คำใหญ่ๆเลยเอาปลาใส่ด้วย น้ำพริกใส่ ครับ แซ่บมาก ถูกใจเลยแซ่บ ปีนี้เพิ่งได้กินสะเดา กำลังช่วงนี้กำลังออกหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ นี่ครับสะเดากับ ปลา น้ำพริกใส่หน่อย มือคำใหญ่ๆ เดี๋ยวมีเมนูของฝากอีกหลายเมนูมีปลาทอดไอ้ปลาเค็ม ตำกินกับส้มตำเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะตำส้มตำเอง อร่อยมากๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอทานข้าวก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเชฟหนุ่มจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับสวัสดีครับ